สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหนุ่ม
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะย่านิดกับครูหนุ่มเราสองคนจะมาเล่าเล่นเป็นเพลงให้เด็กๆฟังกัน และวันนี้เราจะเล่าเล่นเป็นเพลงเกี่ยวกับตัวอะไรดีคะ
เป็นเรื่องของเต่าทองหนึ่งตัว เอ๊ะหรือว่าจะเป็นสองตัวดีครับ
สามตัวก็ได้นะคะ หรือว่าเพิ่มอีกตัวเป็นสี่ตัว เพราะว่าย่านิดอยากให้มันเป็นคู่แบบนี้ได้สองคู่เออ
อื ม ถ้าอย่างนั้นเพิ่มอีกหนึ่งตัวเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบห้านิ้วพอดีเลยครับ
ครูคะแล้วอีกมืออีกข้างเอามาด้วยเลยไหมคะเป็นหก
ดีครับ
เจ็ด แปด เก้า สิบ เต่าทองสิบตัวค่ะ
แล้วเต่าทองมากันเยอะแยะแบบนี้จะดีเหรอครับ
ดีค่ะ ถ้าพวกเราจะเล่าเล่นเป็นเพลงแบบนี้
เต่าทองสิบตัวรักกันจังเลย มันก็เลยแต่งตัวเหมือนกัน
ใส่ชุดสีแดง
มีจุดสีดำ
ใส่ชุดจุดสีดำ
มีพื้นสีแด
โอเค
ง เต่าทองสิบตัวรักกันจังเลย มันก็เลยใส่หน้ากากเหมือนกัน
ใส่หน้ากากผ้า
ป้องกันเชื้อโรค
ป้องกันเชื้อโรค
ใส่หน้ากากผ้า
โอเค
เต่าทองสิบตัวรักกันจังเลย มันก็เลยมีของส่วนตัวเหมือนกัน
มีช้อนส่วนตัว
มีกระบอกน้ำดื่มส่วนตัว
เต่าทองไม่มั่ว
ไม่ใช่ของร่วมกัน
โอเค
เต่าทองสิบตัวรักกันจังเลย มันก็เลยเล่นห่างห่างกัน
เล่นกันห่างห่าง
เพราะยังไม่ปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัย
เล่นกันห่างห่า
โอเค
ง เต่าทองสิบตัวรักกันจังเลย มันก็เลยล้างมือเหมือนกัน ถูมือ ถูถูถู ถูซอกนิ้วมือ ถูถูถู ถูหลังมือ ถูถูถู ถูข้อนิ้วมือ ถูถูถู ถูเล็บมือ ถูถูถู ถูข้อมือ ถูถูถู สู้ ซ่า สู้ ซ่า แล้วก็เช็ดมือให้แห้ง เต่าทองสิบตัวน่ารักจริงๆ มันทำห้าสิ่งเพื่อความปลอดภัย
มีช้อนส่วนตัว
ใช้กระบอกน้ำดื่มส่วนตัว
ใส่หน้ากากผ้า
เล่นกันห่างห่างและขยัน
ตัวนี้เขาน่ารักจริงๆเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าพวกเขาห่วงใยกัน
และที่สำคัญพวกเขามีความรับผิดชอบค่ะ เด็กๆทุกคนก็น่ารักอย่างเต่าทองได้นะคะ
ถ้าพวกเรารักกันจริงๆ จงทำห้าสิ่งเพื่อความปลอดภัย
มีช้อนส่วนตัว
ใช้กระบอกน้ำดื่มส่วนตัว
ใส่หน้ากากผ้า
เล่นกันห่างห่างและขยัน ล้างมือ
เด็กๆคะ ตอนนี้ย่านิดกับครูหนุ่ม เราสองคนต้องไปก่อนแล้วล่ะค่ะ
ขอให้เด็กๆเล่นกันอย่างปลอดภัยนะครับ
แล้วเด็กๆอย่าลืมทำห้าสิ่งเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ
แล้วมา พบกันใหม่
เด็กๆ คะ เด็กๆ เป็นเด็กที่เกิดอยู่ในยุคของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มาหยุดโลกของเรา ทำให้เด็กๆต้องหยุดทำอะไรหลายๆอย่างที่เคยทำเป็นปกติ เด็กๆไปโรงเรียน ช้าลง การหยุดเรียนของเด็กยาวขึ้น แต่อันนั้นมันนำมาซึ่ง พฤติกรรมที่ดี ของเราหลายๆอย่างเช่นเด็กๆต้องล้างมือบ่อยขึ้นใช่ไหมคะเวลาเด็กออกนอกบ้านเด็กๆต้องสวมหน้ากากใช่ไหมคะการล้างมือทำให้เราล้างเชื้อโรคออกไปจากมือของเราเด็กๆก็จะไม่เป็น โรคท้องร่วงจะไม่ไปติดเชื้อโรคง่ายๆเด็กๆใส่หน้ากากเวลาใครเขาไอจามอะไรมาเชื้อโรคก็ไม่ไม่มาถึงตัวเด็กๆใช่ไหมคะแต่ที่สำคัญก็คือเวลาเด็กๆไม่สบายเด็กๆมีมีไข้มีไอเนี่ยนะคะ หน้ากากผ้าป้องกันเชื้อโรคของเด็กๆไม่ให้ไปติดคนอื่นเขา มันแสดงว่าเด็กๆมีความรับผิดชอบ การใส่หน้ากากผ้าเป็นเรื่องที่ดี ย่านิดอยากจะให้เด็กๆระมัดระวังตัวเองป้องกันตัวเองนะคะง่ายๆค่ะเด็กๆล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากผ้าแล้วก็ ตอนนี้นะคะก็ยังต้องเล่นกันห่างๆอยู่ แต่ยังไงก็ตามย่านิดขอให้เด็กๆมีความสุข อยู่บนโลกใบนี้ด้วยความระมัดระวังป้องกันตัวเองและป้องกันผู้อื่นด้วย